ไป แม่รีบออกไปเลยนะ เอ้าฉันไล่ขนาดนี้ละยังไม่ไปอีกนี่แม่มาอยู่บ้านฉันเป็นเดือนๆแล้วนะงานบงงานบ้านแม่ก็ไม่ช่วยทำสักอย่างวันๆก็แต่กินกินนอนนอน ให้ฉันเลี้ยงแม่ฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอกนะฉันเลี้ยงอย่างอื่นอะยังจะดีกว่า ไป รีบออกไปสิ
ไปสิ
ต่าง กว่าแกจะมา ทำไมมันนานจังฉันบอกให้แกรีบมารับแม่ทำไมแกไม่มาไวๆฮะ แกรีบเอาแม่ไปเลยนะไม่ใช่ปล่อยให้ฉันเลี้ยงคนเดียว
พี่ผมก็ต้องมีงานมีการทำปะไม่ใช่เอานอนเอาแต่กินแต่นอนอ่ะนี่รีบมาขนาดนี้ก็บุญหัวแค่ไหนแล้วฮะ จะบ่นเล็กนะ เออพี่ให้แม่อยู่ที่นี่อีกสักวันสองวันไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไมกลัวเปลืองค่าน้ำค่าไฟมากไง
ก็เออสิ รีบพาแม่กันไปได้ละพูดมากน่ารำคาญ
เอ้าแม่มัวทำอะไรอยู่อ่ะรีบเก็บของต่างๆมาได้แล้ว โหแม่รีบๆเดินเร็วๆหน่อยไม่ได้ไงชักช้าอึดอัดอยู่ได้อะ เดี๋ยวก็ไม่ทันกินข้าวเที่ยงหรอกเร็วๆ
จ้า
ที่รักผมกลับมาแล้วครับ
ทำอะไรอ่ะ แม่เนื้อตัวสกปรกแบบเนี้ยกล้าเข้ามาในบ้านหนูได้ไงเนี่ยเดี๋ยวพื้นบ้านหนูก็สกปรกหมดหรอกแม่ไม่เห็นหรอว่าหนูถูพื้นอยู่เนี่ยฮะ หนูแม่แม่ไปอยู่ระเบียงนู่นไปเดี๋ยวหนูทำกับข้าวไปให้
ที่รักคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย คุณทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
เกินไปงั้นเหรอฉันทำเกินไปตรงไหนฮะ นี่ฉันไม่ปล่อยให้แม่ของคุณออกไปอดตายอยู่ข้างนอกมันก็ดีแค่ไหนแล้วไปแม่ไปอยู่ระเบียงนู่นไป
แต่
นี่ มันตรงมาแต่อะไรรีบพาแม่คุณไปสิ
ไปครับแม่ คืนนี้แม่นอนนี่นะครับ ที่รัก คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณนี่ไม่รู้อะไรเอาซะเลย นี่ถ้าคืนเอาไว้ในตู้เย็นนะแล้วแม่คุณมาเห็นแม่คุณก็กินหมดสิ
แต่
แต่อะไร อะไม่ต้องพูดมากช่วยฉันเอาไปซ่อนเร็ว เร็ว
แม่ครับพวกเรามารับแม่แล้วครับ
อ้าวพี่เฮดพี่เฟิร์นมาแล้วเหรอคะ
เยลลี่กับตังอ่ะดูแลแม่ตั้งหลายวันคงลำบากแย่เลยวันนี้พวกพี่มารับแม่แล้วแหละ
เอ้าพี่เฮดไหนบอกว่าจะมาวันมะรืนไง ทำไมมาวันนี้อ่ะ
คุณโง่หรือเปล่าเนี่ยฮะ พี่เฮดกับพี่เฟิร์นมารับแม่เลยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว เราจะได้หมดปัญหาไงเข้าใจ
อ๋อพอดีพี่กับพี่เฮดอ่ะคิดถึงแม่ก็เลยมารับไวหน่อยอ่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะดีดี เอ้า ที่รักรีบไปเก็บข้าวของให้แม่ของคุณสิเร็ว
ได้ งั้นพี่รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
แล้วแม่ล่ะเยลลี่
เฮดเฟอร์ลูก
แม่
แม่ นี่ทำไมแม่มาอยู่ตรงนี้ครับ
แม่คะเข้ามาในบ้านก่อนค่ะข้างนอกฝนตก
จ้ะ
แม่รับตรงนี้ก่อนนะคะ
แม่ครับ ผมซื้อเป็ดย่างที่แม่ชอบมาฝากครับ นี่ครับกินเยอะๆเลยนะครับ
แม่ไม่กินหรอกลูก ลูกเก็บไว้กินกันเถอะ แม่แก่แล้วอะ วันหลังไม่ต้องเสียเงินซื้อของมาให้แม่นะ เก็บเงินเอาไว้เถอะจ้ะ
แม่พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ แม่เป็นแม่ส่วนพวกหนูอ่ะเป็นลูกก็ต้องหาของอร่อยมาให้แม่ทานอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานี่คะ
ใช่ครับแม่ แม่ฟังเฟอร์เถอะนะครับเฟอร์บอกผมว่าอีกเดี๋ยวจะพาแม่ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วยนะครับ
แก่ขนาดนี้แล้วมันจะกินของอร่อยไปทำไม เสียดายของเปล่า ฮัลโหลพี่เนย ฉันว่าแม่ต้องแอบเอาเงินไปให้บ้านพี่เฟอร์พี่ฮีทแน่เลยอะ พี่รีบมาบ้านฉันก่อนเถอะ เร็วๆนะพี่ เร็วๆ
แม่คะ เราไปกันเถอะ
พี่เฮด พี่ทำแบบเนี้ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ใช่ คิดจะฮุบสมบัติไว้คนเดียวเด็ก
อ้าวพี่เนยกับพี่ฮาร์ทมาถึงพอดีเลย ตอนนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้ง3ครอบครัวแล้ว ไหนสิลองอธิบายชี้แจงแถลงการมาสิ
นี่มันเรื่องอะไรกัน พี่ไม่เข้าใจ
โอ๊ยพี่ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หน่อยเลยนะพี่บอกพวกฉันมาเลยดีกว่าว่าแม่แอบเอาเงินให้พี่กับพี่สะใภ้ไปเท่าไหร่ละ
เงินอะไรของแก ฮะเนย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่เฟอร์พี่เฮดพี่อยากแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หน่อยเลยได้ไหม ถ้าแม่ไม่ได้ให้เงินพวกพี่ แล้วพวกพี่จะทำดีกับแม่ขนาดนี้หรอฮะ
ก็นั่นน่ะสิ พวกเราก็ลูกแม่เหมือนกัน นี่พี่เฮด พี่จะแอบเอาผลประโยชน์แค่คนเดียวไม่ได้หรอกนะครับ
ใช่พี่จะเอาไปคนเดียวอ่ะพวกฉันไม่ยอมหรอกนะวันเนี้ยต้องคุยกันให้รู้เรื่อง มาแม่มานี่มา
เนยลูก
มาสิ
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
พี่กับเฟอร์ เราสองคนไม่เคยคิดถึงเรื่องอะไรแบบนั้นเลยนะ มีแต่พวกแกนั่นแหละ ที่คิดกันไปเองอะ
ในฐานะที่ฉันเป็นลูกสะใภ้ของบ้านหลังเนี้ยฉันขอพูดอะไรหน่อยเถอะ เนย ตั้งแต่พ่อจากพวกเธอสามพี่น้องไปอ่ะ ก็มีแต่แม่ไม่ใช่หรอที่คอยดูแลพวกเธอสามคนมาตลอดอ่ะ ตอนที่ฉันเพิ่งรู้จักเฮดใหม่ๆอ่ะ บ้านพวกเธอยังไม่มีเงินเลยด้วยซ้ำ บ้านก็เป็นแค่บ้านไม้หลังคาเก่าๆแม่ต้องยอมทำงานอย่างยากลำบาก เพื่อจะเอาเงินไปพวกเธอแต่งงานไหนจะค่าจัดงานแต่งค่าเลี้ยงแขกในงาน แม่ต้องไปขอยืมเงินคนนู้นทีคนนั้นทีไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แล้วพอมาตอนเนี้ย พวกเธออยู่สบายอยู่ดีกินดีกันทุกคน มีบ้านหลังใหญ่โต แต่แม่ล่ะ แม่อยู่บ้านนอก กับบ้านไม้หลังเก่าๆพอถึงหน้าฝน หลังคาก็รั่ว พอหน้าหนาวแม่ก็ต้องนอนหนาวอยู่ในบ้าน แม่ไม่มีเงินเลยสักบาท แล้วดูสิ่งที่พวกเธอทำกับแม่สิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่เฟอร์ เขาเป็นใคร เขาเป็นแม่ เขาก็ต้องดูแลลูก แล้วก็ลูกสะใภ้อยู่แล้วปะใช่ปะใช่ปะ
หรอ งั้นฉันขอถามหน่อย ว่าในฐานะคนเป็นลูกไม่ควรดูแลแม่ หรือว่า ตอบแทนบุญคุณท่านเลยหรือไง เยลลี่เธอจำได้ไหมช่วงแรกๆก่อนเธอจะแต่งงานเข้ามาในบ้านหลังเนี้ย แม่แข็งแรงดีทุกอย่าง เสื้อผ้าที่เธอใส่ทุกชิ้นแม่เป็นคนซัก กับข้าว แม่ก็เป็นคนทำให้เธอกิน งานบ้านทุกอย่าง แม่ไม่เคยให้เธอทำเลยสักครั้ง มีอาหารอะไรอร่อยแม่ก็เก็บให้เธอกินก่อนเสมอ แม่รักลูกสะใภ้อย่างเธอ ดูแลอย่างดีเหมือนกับเป็นลูกสาวตัวเองแท้ๆเธอคงลืมมันไปหมดแล้วสินะ น่าแปลกนะ ที่ลูกหลายคน เลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ แต่ที่ผ่านมาแม่คนเดียว เลี้ยงลูกตั้งหลายคนได้ มันถูกต้องแล้วใช่ไหม ถ้าพวกเธอไม่อยากดูแลแม่ ฉันกับเพชร จะเป็นคนดูแลแม่เอง ต่อไปนี้ แม่จะมีแต่ฉันกับเพชรเท่านั้น พวกเรา ไม่ต้องการเงินจากใคร พวกเราแค่อยากดูแลแม่ ให้เหมือนที่แม่ดูแลเรามา เข้าใจนะ แม่คะเราไปกันเถอะค่ะ
ลูก